สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาหาหลวงพี่ฝันแม่นนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ งวดที่ผ่านมากับถ่าย FC ได้รับชมนะครับเนาะ กับหลวงพี่ฝันแม่นนะครับเนาะ กับเพิ่นให้หางเดียว 972 นะครับ เพิ่นฝันว่ามีคนเอางูน้อยมาให้สองโตผู้เฒ่านะครับ หลวงพี่เพิ่นบ่ได้ให้กันไว้เนาะครับ งูก็เป็น 7 งูน้อย 71 เพิ่นว่าตีเป็นเลยครับ 972 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ กับบ่เข้าพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาครับ งวดนี้มาฟังนำกันครับ ได้ยินว่าหลวงพี่เพิ่นฝันแล้วนะครับเนาะ ครับ เอาเข้าไปหาหลวงพี่นำกันเนาะครับ ท่านผู้ชม ไปฟังนำกันว่างวดนี้หลวงพี่เพิ่นฝันว่าจังใดเนาะครับ บ่หลายคู่บ่หลายโตเด้พี่น้องนะครับเนาะ ครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่
จ้ะ เจริญพรจ้ะ
ครับ โอ้ งวดที่แล้วไหมหลวงพี่เนาะ
<laughs>
72
ตีบ่เป็นเนาะ
เนาะ ครับ เพราะหลวงพี่ก็ตีตามที่ความฝัน
ความฝันเจ้าของ
ที่ว่าทางงูนะครับ ที่ว่างูเป็นงูน้อย เพิ่นเอางูน้อยผู้เฒ่าวะ
ผู้เฒ่ามาให้นั่นแหละ
ผู้เฒ่างูน้อยให้สองตัวนะครับ
งวดนี้ก็ฝันว่าเขาพาไป
ครับ
รถ 10 ล้อนึงเนี่ย พาไปจักไปในสถานที่แห่งหนึ่งพุ่นล่ะ
รถ 10 ล้อได้บ่หลวงพี่
ที่นี่ก็ไปกับ ไปลงมันที่เป็นไอ้โดม
ครับ
เป็นโดมเป็นห้องบักใหญ่
เป็นโดมเป็นห้องบักใหญ่
ไปถึงมันก็จะมีพวกหมุนวงล้อกองสลากเก่าอะนะ
ครับ
ก็วางแข่งกันอยู่นั่นล่ะ วางทิ้งวางหยังไว้นั่นล่ะ
ครับ
นี่มีพ่อกับลูกคนหนึ่งไป ก็เลยลูกผู้หญิงอะ พ่อหนูขอจับได้บ่ ก็เลยว่าจับได้ลูก จับเลย ก็เลย
ครับ
ลูกไปจับได้ตัวแรกอะ จับได้สาม
จับได้สาม
ตัวที่สองจับได้ห้า
จับได้ห้า
เป็นผู้หญิงจับ
เป็นผู้หญิงจับ คือว่าพ่อกับลูกนี่ไปนำกัน
ไปหมด ไปหลายคน แต่ว่ามีพ่อกับลูกนี่พากันไปจับ
ครับผม
แต่ลูกก็เป็นคนจับ เขาก็ยืนมองอยู่ มันแม่นอยู่บ่ 3 กับ 5
หลวงพี่ก็ยืนเบิ่งอยู่แม่นบ่
ยืนเบิ่ง
ครับผม
มันเป็นกองสลากที่ว่าเก่าอะนะ
เป็นคล้ายๆกองสลากเก่า
ไปจับลูกบอลแดงแบบมันเป็นตัวเลข
ครับผม
ก็เลยว่า อ้าว มันแม่นอยู่บ่
ครับ
แต่ตั้งแต่ฝันนั้นมาก็บ่ฝันหยังเลย
บ่ฝันอีกเลย
บ่
ครับผม
จักสิถูกบ่ถูกบ่ฮู้ล่ะ แต่ของก็ซื้อไว้แล้วล่ะ 3553
3553 นี่บ่หลวงพี่ คือว่าฝันนี่ได้นั่งรถ 10 ล้อไปแล้วบ่งวดเนี่ย
ไปหลายคนเขาแก่ไปนะ
แก่ไปเป็นคันรถเลย
จ้ะ
โอ้ ครับ ไปเป็นคันรถเลยเด้อพี่น้อง กับหลวงพี่เพิ่นว่าในความฝัน ไปลง เอาไปลงอยู่โดม
อยู่โดม
หรือคือเป็นศาลานี่บ่ได้จะเป็นไง
เป็นโดมเลย
เป็นโดมใหญ่เลย
แต่ว่าเขาทิ้งไอ้พวกเหมือนพวกกองสลากเก่า เขาเอามาทิ้งไว้นะ
ครับ
เด็กน้อยมันอยากลองอยากจับดูก็เลยจับมันนะ ขอพ่อจับได้บ่ พ่อไปจับโลด
ครับ
จับได้ตัวแรกก็จับได้ 3 ตัวสองจับได้ 5
ครับ
มันตียากบ่วันนี้ 35 ซะบ่ แต่ก็เล่าให้คนฟังก็ผู้หญิงก็มีสี่แม่นบ่
แม่นครับ
แล้วแต่พวกเจ้าสิตีเอาว่าจั่งซี้ ไผตีบ่เป็น ข้อยฝันได้ส่ำนี้ ข้อยก็ซื้อส่ำนี้แหละ
ครับ
ดวงมีบ่มีก็แล้วแต่ดวงมัน
โดมนั้นเป็นโดมไง คล้ายๆว่าเป็นวังเขาเอากองสลากเก่าจั่งซี้บ่หลวงพี่
นั่นแหละ
แล้วก็จะมีพวกลูกบอลพวกลูกหยังอยู่นั่น
ไปจับได้เลขแรกก็เลข 3
ครับ
เลขที่สองจับไปเลข 5 ก็ 35 53 ซะบ่ ก็เลยซื้อ
ไอ้เด็กน้อยผู้หญิงกับพ่อนี่ไปนำกันแม่นบ่
ไปนำกัน เดินไปนำกัน
ไปนำกัน คือว่าขึ้นรถไปในคันเดียวกันกับหลวงพี่นี่บ่
แต่ว่าเฮายืนอยู่ฝั่งหนึ่ง เฮายืนมองเขาอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ยืนมองเขาว่าเขาไปจับไปตัวไหน จับมาบ่ก็หันมาให้ดู จับไปเลข 3
ครับ
ก็วาง แล้วเดินจับอีก แล้วก็มีเลข 5 ก็หันมาให้ดู
ครับ
เด็กน้อยเพิ่นก็มีชื่อเสียงอยู่ดอก ในที่ว่าเฮา
ครับ
แต่เด็กน้อยผู้ที่เฮาฝันเห็นนี่บ่อยากออกชื่อเนาะ แต่ว่าเป็นผู้ที่ว่ามีโชคมีลาภดี
มีโชคมีลาภอยู่ จับลูกแรกนี่คือจับได้มา 3 จับลูกสองได้มา 5 35 ตัวเด็กน้อยจะบ่เป็น 1 บ่
บ่ฮู้ ตีบ่เป็น
แม่หลวงพี่ ได้เล่าให้ไผฟังไป
ก็เล่าให้หลายคนฟังอยู่
บ่ แม่ออกเพิ่นตีบ่ คนที่ฟังเขาเจ้าตีว่าจั่งใด
ผู้หญิงสี่
ผู้หญิงเป็น 4 ครับ 435 นี่บ่
แต่ว่าเพิ่นตีบ่เป็นเลย ผู้ใดตีเป็นก็ไปตีเอาเอง
ผู้ใดตีตีเอาเองเด้อท่านผู้ชมเนาะครับ ก็คือไปนำกันเทิงรถนั่นแหละครับผม เด็กน้อยกับพ่อก็ไปนำกัน กับเพิ่นว่าไปลงโดมใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นโดมใหญ่คล้ายๆว่าเป็นวังกองสลากเก่า ก็มีพวกลูกบอลลูกหยังนี่แหละครับท่านผู้ชม
เด็กน้อยมันอยากลองจับลองหยังก็ไปจับในความฝัน
ครับ
แต่สิแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เด้อ
ครับ
เขาความฝันให้ฟังซื่อๆดอก
นะครับ
ผู้ใดตีเป็นก็ไปตีเอง
ครับ พามาฟังความฝันนำหลวงพี่ต่องวด แต่ว่าบ่ฝันเห็นงูอีกหรือบ่หลวงพี่
บ่ บ่ฝันเห็นงู
โอ้
พยายามก็นอนอยู่นี่ นอนอยู่เตียงนี่แหละ บ่ได้นอนในห้อง นอนอยู่ข้างนอก
ครับ
แต่พูดถึงเรื่องฝันนี่ก็ฝันก็ตีให้เขาทุกงวดอยู่ แต่ว่าตีเจ้าของซื้อบ่ถูกเอง
ครับ
เจ้าของบ่เชื่อผู้อื่น เชื่อแต่ตัวเจ้าของ แต่ผู้อื่น แล้วก็เขาก็ตีให้ 17 อยู่
ผมก็ว่าอยู่ครับ เพราะว่างูเป็น 7 เนาะครับเนาะ งูน้อยนะครับ แต่ว่างูน้อยสองตัว หลวงพี่เพิ่นเลยตีให้กับผู้เฒ่าถือเอามา มีผู้เฒ่าได้ตีเป็น 972 ง่ายๆ เนาะครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าความคิดเฮามันก็บ่ได้เป็น <laughs> จะยังไง
ครับ
มันเชื่อความคิดมาเจ้าของมากโพด
ครับ และงวดนี้หลวงพี่มักตัวใดหลวงพี่
แม่นบ่ฮู้ก็อยู่ มีแต่ 53 นี่แหละ
53 นี่ แล้วผู้ที่เพิ่นตีให้งวดนี้เพิ่นตีตัวใดที่
45 453 นี่แหละ
435
435
ครับท่านผู้ชม 435 นะครับ งวดนี้เด็กน้อย แต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่านี่ บ่าวเฒ่าคิดว่าเด็กน้อยน่าจะเป็น 1
กันแล้วเจ้าสิตี
นะครับเนาะ
ก็ได้ 1
135 435 นะครับเนาะ ตัวรองไว้ หลวงพี่เพิ่นว่า แต่ว่าผู้ที่เพิ่นเคยตี ผู้เพิ่นฟังหลวงพี่เว้าให้ฟังแล้ว เพิ่นว่า 4 ผู้หญิงเป็น 4 แต่ผู้หญิงเป็นเด็กน้อยไหมพี่น้อง
เด็กน้อยคนนี้ยังบ่ตายดอก ยังมีชีวิตอยู่อยู่
ครับ เอา เดี๋ยวจึงจะเขียนตัวเลขให้เนาะครับท่านผู้ชม
เราเฮาตีบ่ถืก
ตีบ่ถืกติหลวงพี่ นะครับท่านผู้ชม
บ่อยากบอกเอฟซีนะ เพราะว่าคนที่ล้วงลูกไห
หลวงพี่ฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมนะครับผม 2 พค 66 นะครับ หลวงพี่ฝันตามที่เลยครับผมได้ไปนะครับเนาะ นั่งรถ 10 ล้อไปกันหลายคน ไปลงอยู่โดม คล้ายๆเป็นกองสลากเก่านะครับเนาะ ก็มีเด็กน้อยไปกับพ่อ เด็กน้อยอยากจะจับลูกบอลนะครับ เพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงนะพี่น้องเนาะ ครับ จับลูกแรกได้ 3 จับลูกที่ 2 ได้ 5 ครับ หลวงพี่ก็เว้าให้นี่ครับ แม่ออกหรือญาติโยมเนี่ยครับ ฟังเพิ่นก็ตีเป็นนะครับเนาะ 435 นะครับท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าได้ว่าหลวงพี่เด็กน้อยอาจจะเป็น 1 ตัวนี้ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตัวที่บ่าวเฒ่ากันคือ 135 นะครับท่านผู้ชม สองตัวหลวงพี่ว่าตัดตัวเดียวเลย 3553
นั่นล่ะ
เนาะหลวงพี่
งวดนี้ถามไอ้พวกคำนวณหวยที่ว่าเป็นสูตรส่วนใหญ่เขาก็มี
ครับ
3 นี่มัน
มี 3 ครับผม แต่ว่าถ้าผู้ใดมักนี่ก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ 1551 ก็ตัดเอานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหลวงพี่นี่คือหลวงพี่จะให้แค่หางเดียวนะครับผม ของหลวงพี่นี่นะครับ
อันนี้กันมัน
ซ้ำนี่ อันนี้คือหลวงพี่ว่ากันไว้
กันไว้
ชุดนี้ชุดกัน
เพราะว่างวดก่อนเพิ่นน่ะเพิ่นตีให้ เพิ่นก็ตีถูก แต่ว่าเฮาบ่เชื่อเพิ่น
งวดที่แล้วผมว่าหลวงพี่ งูน้อยจะบ่เป็น 1 บ่ งูน้อย แต่หลวงพี่ว่างูน้อยสองตัวต้องเป็น 2 นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลวงพี่ฝันแม่น 435 นะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นในความฝันนี่คือว่าเด็กน้อยผู้หญิงจับลูกบอลขึ้นมาเลย ลูกบอลแดง ลูกบอลแดง 3 ตัวแรก 3 ตัว 2 5 นะครับท่านผู้ชม หางเดียวพี่น้อง
ความฝันเนาะ
เป็นความฝันของหลวงพี่
เข้าบ่เข้าบ่ฮู้
บ่ฮู้เลยพี่น้องนะครับเนาะ ครับ
ซื้อไว้จัก 10 20 บาทก็บ่เป็นหยัง
ครับท่านผู้ชมนะครับผม กับให้ FC แฟนคลับทั้งช่องครับผม มาฟังนะครับว่าหลวงพี่เพิ่นฝันต่องวดหรือยัง หลวงพี่เพิ่นก็ว่าฝันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีตัวมักบ่หลวงพี่งวดนี้ ในใจมีตัวมักบ่ หรือมักตามตัวที่ฝันนี่บ่
มักตามตัวฝันนี่แหละ
มักตามตัวฝันนี่ติ
จ้ะ เพราะว่ามันหาเลขซื้อบ่มี เพราะว่าฝันก็ เฮาก็
ตัวอื่นบ่มักบ่ บ่มีตัวมักตัวอื่นบ่
ถ้าเฮาบ่อยากซื้อมันบ่มีตัวมักเลย
<laughs> บ่มีตัวมัก
พอดีมันมาฝันอย่างนี้นี่แหละ
ครับ
ก็ซื้อตัวเดียวนี่แหละ ซื้อ 35 53 แค่นั้นแหละ
35 53 เท่านั้น หลวงพี่ว่าเนาะครับท่านผู้ชม เอาเนาะครับพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอได้ครับผม หางเดียว คู่เดียวนะครับท่านผู้ชม ครับ หลวงพี่ว่าใส่กันไว้นำ เพราะว่าหาเด็กน้อยเป็น 1135 เนาะพี่น้อง
แน่แล้ว เอาไว้ดีกว่า
<laughs>
เอามาไว้หลัง
นะครับ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นว่านี่ละ 35 53 คู่เดียวนะครับท่านผู้ชม ครับ งวดที่ผ่านมา 72 หลวงพี่ก็ให้ 72 ครับ มา 71 นะครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ ส่ำนั้นละ
เนาะครับหลวงพี่ แคปหน้าจอได้ครับพี่น้องครับ อันนี้ผู้เพิ่นที่ฟังความฝันหลวงพี่แล้วเพิ่นตีว่าผู้หญิงเป็น 4 ครับ 435 บ่าวเฒ่าเลยว่าเด็กน้อยจะเป็น 1 บ่นะครับเนาะ ก็ใส่ตัวกันไว้ให้นะครับท่านผู้ชม ครับ เอาตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับ กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่เนาะครับท่านผู้ชม ตีเอาเนาะหลวงพี่เนาะ
ตีเอาเอง
แต่ว่าไอ้ตัวเลขที่ไอ้เด็กน้อยจับขึ้นมานี่ก็เห็นเป็นตัวเลย
เห็นเป็นตัวเลย
3 กับ 5 พี่น้อง
ซื้อมาตี 1 นะ คักซื้อหวยเขาเลยตัวนั้นแหละ <laughs> สะดุ้งตื่นมาว่า
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ขอแอดมินบ่าวเฒ่าในคลิปหน้าพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีพี่น้องนะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ FC แฟนคลับทั้งช่อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อายุมั่นขวัญยืนครับท่านผู้ชมครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ